คือสมุนไพรสูตรเนี่ยมันทำให้สุขภาพเนี่ยมันแข็งแรงนะครับดูง่ายๆเลยว่ามันแข็งแรงขึ้นเนี่ยดูได้จากอะไรอย่างแรกคือระบบย่อยอาหารเนี่ยดีขึ้นวิธีสังเกตก็คือคนไหนเนี่ยถ้าถึงเวลาอาหารแล้วหิวทั้ง3มื้อกินได้มากขึ้นแล้วก็ไม่ท้องอืดไม่ท้องเฟ้อนะครับไม่มีแก๊สไม่มีลมอันนี้คือระบบย่อยดีขึ้นซึ่งสมุนไพรกลุ่มนี้ช่วยได้
ครับ อืม ครับ
ตัวที่2คือมันช่วยเรื่องการดูดซึมสารอาหารให้ร่างกายดีขึ้นก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้แบบไม่อ่อนเพลียไม่เหนื่อยง่ายไม่ง่วงตอนกลางวันแล้วก็ไม่ปวดเมื่อยเนื้อตัวแล้วก็ถ้าเกิดคนไหนมีเรื่องของความจำก็จะทำให้ความจำเนี่ยดีขึ้นด้วย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่3คือมันช่วยทำให้สารพิษในร่างกายเนี่ยน้อยลง
โอ้
นะครับสังเกตง่ายๆคือ
ครับ
มันช่วยทำให้ถ่ายอุจจาระเนี่ยถ่ายหมดถ่ายสุดถ่ายเกลี้ยงท้อง
อืม
ถ่ายได้ทุกวันเลย
ครับ
ดังนั้นมันจะช่วยกำจัดพวกสารพิษตกค้างในอาหารนะครับทั้งของเก่าของใหม่ที่อยู่ในอุจจาระเนี่ยออกมาให้หมดดังนั้นมันจะป้องกันไม่ให้แก่เร็วแล้วลดโอกาสเป็นโรคมะเร็งต่างๆได้โดยเฉพาะพวกมะเร็งลำไส้ซึ่งมันเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับ3ของคนไทยเลย
ครับ อา ครับผม
ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ
ครับ
เจอปัญหาไม่ว่าจะเรอเปรี้ยวนะคะ มีลมมีแก๊สในกระเพาะ หรือว่ามีแผลในกระเพาะอาหารรวมถึงนั่งห้องน้ำนานขับถ่ายไม่เป็นเวลาเบ่งแล้วเบ่งอีกวิญญาณจะออกจากร่างแต่อุจจาระไม่ออกเนี่ย
ครับผม เออ อุ๊ย มิ้นพูดถึงเรื่องเบ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมในผู้สูงอายุห้ามเบ่งนะ
<laughs> เอาจะอันตราย
เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยมักจะเป็นความดันควบคู่ด้วยแล้วถ้าเกิดยิ่งไปเบ่งแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าหน้ามืดเวียนหัวล้มในห้องน้ำ
โอ้ อุ้ย โอ้
หาตัวกันไม่เจอเลยนะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าอย่าเบ่งแล้วมันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าห้องน้ำปุ๊บถ่ายปั๊บ
ใช่ อืม เออ
ลุกปุ๊บไปใช้ชีวิตได้ดีมากกว่านี้นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้
ค่ะ
GI 365 ช่วยได้แน่นอนและมั่นใจ่ได้ในคุณภาพของ
ใช
GI 365 คุณผู้ชม
ค่ะเพราะว่าเราใช้สมุนไพรที่สกัดมาคัดเลือกมาอย่างดี
ครับ ใช่คุณผู้ชมและ GI 365 ของเราเนี่ยได้มีการทดสอบของการดูดซึมนะครับเข้าสู่ร่างกายนะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยเปรียบเทียบกับลักษณะของทั่วๆไปนะครับผมในท้องตลาดกับ GI 365 เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะฝั่งซ้ายคือทั่วไปนะสมุนไพรไม่สกัดคือมันตกตะกอนนะครับผมแล้วดูดซึมยากแต่ถ้าเกิด
อืม
GI 365 นะครับเป็นสมุนไพรสกัดไม่ตกตะกอนมันก็จะซึมผ่านเข้าสู่ร่างกายได้เลยนะครับผมสมุนไพรสกัดเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีกว่าสมุนไพรนะครับตัวนี้นะครับที่ไม่สกัดนั่นเองคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยคือใครๆก็ได้ลองแล้วจะติดใจ
ที่ไม่สกัด ใช่ถึงกล้าการันตีไงคะว่าเซตแรกรู้เรื่องเซตแรกเห็นผลจากที่นั่งห้องน้ำนานขับถ่ายไม่หมดขับถ่ายยากก็ค่อยๆดีขึ้นปัญหาปวดท้องแสบร้อนในกระเพาะก็ค่อยๆดีขึ้นด้วยเพราะอะไรเพราะได้ตัวนี้ค่ะ
ครับ ถูกต้อง ครับ ใช่
GI 365 สารสกัดสมุนไพร6ชนิดคัดมาให้แล้วดูแลคุณในทุกๆวันหน้ากล่องเขาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมขาด้านข้างกล่องเนี่ยเขียนรายละเอียดของสารสกัดเอาไว้ชัดเจนเลยที่สำคัญ
อือฮึ ครับ
GI 365 พี่น้องมุสลิมอิสลามสามารถรับประทานได้สบายใจมีเครื่องหมายฮาลาลแล้วก็มีเลขจดแจ้งถูกต้องนะคุณผู้ชมค่ะและตัวนี้นะจะบอกว่าเม็ดของเราเนี่ยเป็นเม็ดแคปซูลที่สกัดมาจากพืชข้อดีของการเป็นเม็ดแคปซูลจากพืชคืออะไรเขาจะไม่ตกค้างในร่างกายที่สำคัญเขาแตกตัวได้ดีพอสารสกัดแตกตัวออกมาได้ดีร่างกายเราเลยนำไปใช้ได้ทันทีเลยทำให้หลายๆคนทานแล้วเห็นผลการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เซตแรกค่ะ
ใช่ อืม ถูกต้องพี่แบงค์ครับตัวนี้ต้องทานอะไรยังไงครับผม
ครับจริงๆก็รับประทานแค่ครั้งละ3แคปซูล2เวลานะครับก็แนะนำทานเช้ากับทานเย็นขณะท้องว่าง
ครับ ครับผม
นะครับก็คือถ้าทานตัวนี้เสร็จถ้าจะกินอะไรต่อก็ทิ้งไว้อย่างน้อย30นาทีแล้วก็
ค่ะ
อืม
สามารถทานต่อได้เลย
ครับผม
พี่แบงค์ค่ะตัวนี้ทานแล้วเหมือนยาถ่ายยาระบายหรือเปล่ามันจะวิ่งจูดปวดบิดเข้า
อ่า
เออมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ห้องน้ำอย่างนั้นไหมพี่
ไม่ครับเพราะจริงๆหลายคนเข้าใจผิดว่าดีท็อกหมายความว่ากินไปปุ๊บต้องท้องเสีย
ครับ
ใช่ไหมเหมือนยาระบายเลยจริงๆไม่ใช่การดีท็อกคือการกำจัดสารพิษมันก็จะมีสมุนไพรที่เอาไว้ดักจับสารพิษในลำไส้ใหญ่นะ
อืม อืม
ค่ะ
ครับพวกนี้ตกค้างแล้วมันก็ถ่ายเอาไปพร้อมกับอุจจาระ
อ๋
ตามปกตินะ
อ๋อ
อ
ครับเพียงแต่ว่าการถ่ายแต่ละครั้งมันจะถ่ายได้หมดได้สุดได้เกลี้ยงท้อง
ครับผม
ไม่ตกค้าง
อืม
เอาง่ายๆไม่เหมือนยาถ่ายยาระบาย
เออดีเนาะ
ไม่เหมือน
อ่ะถูก
นะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนเลย
ต้อง
กินแล้วไม่วิ่งจูดเข้าห้องน้ำนะและตัวนี้มันเป็นลักษณะของการค่อยๆดูแลเข้าไปสมาน
ใช่ครับ
ครับ
เข้าไปดูแลลำไส้แล้วก็กระเพาะนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง ใช่ครับคุณผู้ชมและมั่นใจได้นะครับขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัว GI 365 ได้ผ่านการตัวนี้นะคือการตรวจสอบวิจัยนะคุณผู้ชมครับเป็นใบจากห้องปฏิบัติการกลางแห่งประเทศไทยนะคุณผู้ชมครับนี่คือใบรายงานการทดสอบที่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมฮะในส่วนของตัวนี้เนี่ยได้มีการทดสอบสารสกัดทั้งหมดนะคุณผู้ชมฮะไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารอันตรายนะครับผมตัวนี้เป็นลักษณะของสมุนไพรสามารถทานได้นะครับและแน่นอนว่าย้ำกันอีกครั้งในส่วนของตัว สัญลักษณ์ฮาลาลไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะมาวางได้ในกระปุกหรือในขวดในกล่องนะคุณผู้ชมเราต้องไปขอแล้วเราต้องไปทดสอบมาก่อนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องมุสลิมสามารถทานได้ครับ
ค่ะ